นี่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับวันนี้เกี่ยวข้าวกขเจ็ดเก้าครับนาเสี่ยเต้ยนะครับ ทีมงานเสริมรถเกี่ยวเจ้าช้างจัมโบ้ครับผมวันนี้ลูกพี่เสริมมาเองนะครับ ตรงนี้งานว่างครับผม เดี๋ยวจัดก่อนเลยครับ ลงแล้วครับผมกขเจ็ดเก้านะครับวันนี้ ก่อนสงกรานต์ครับก่อนสงกรานต์ ให้ดูบรรยากาศครับร้อนระอุเลยครับตอนนี้ ลูกพี่เสริมจัดให้นะวันนี้
นี่ก็เดี๋ยวจะเริ่มวน รอบแรกนะครับผม ในช่วงเป็นช่วงใต้ต้นไม้นิดนึงนะครับ ก็จะ ดันสอดเข้ามานะครับผม ไปแล้ว พี่เสริมมาจัดให้ครับโอ้โหตอนนี้ เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆครับร้อนมากเลยครับ แดดวันนี้แรงเลยครับแรงมากๆก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้ได้ผลผลิตเยอะๆได้ราคาที่ดีนะครับผม ทำกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็ มาถึงวิ่งสุดท้ายแล้วนะฮะ กับเก้ากขเจ็ดเก้านะครับวันนี้ลูกพี่เสริมนะฮะกับเจ้าช้างจัมโบ้ มาจัดให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ยังไงช่วยกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ